สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ พบพ้อครับ กระท่อมบ่าวไทบ้านครับผม มื้อนี้บรรยากาศโคตรดีเลยครับผม โคตรหนาวพร้อมละ ฝนตกแต่มื้อเช้านี่ครับ
ว่าสิเกี่ยวไว้มื้อเช้านี่
โอ้ย ฝนแฮงคักครับผม แต่มื้อเช้านี่ เท่าอยู่นี้นะครับ จนฮอดยามเที่ยงยังบ่เซาตก โอ้ บ่าวหอยเพิ่นเฮ็ดหยังครับ เพิ่นสิเฮ็ด
โอ้ย เฮาแทนที่เฮาสิมัดเชือกแทนเฮาหอยเนาะ
ปาด นี่ครับ ต่อไปสิได้
อุโมงค์
เก็บค่าบัตรค่าตั๋วเด้อครับ ไผสิเข้ามาเฮือนเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสวน ชมสวนดอกทุ่งดอกกระเจียวเพิ่นครับ แต่ช่วงนี้เพิ่นกำลังซ่อมมัน
รีสอร์ท
รีสอร์ทกระท่อมบ่าวไทบ้านนะครับ ห้องนอนห้องอันนี้เพิ่นล่ะ
เอาเชือกมามัด
เนื่องจากหลังคามันรั่วครับผม เพิ่นเลยเอาผ้าเต็นท์
ลงมาโลด เอาเชือกมามัดจุดทางนั้นไว้
นี่ครับ บรรยากาศ ฝนตกครับ ฝนตก ทางบ้านกาฬสินธุ์ฝนตกครับผม อำเภอสามชัย ตกแฮงครับ พร้อมครับผม นะ พุ้น เพิ่นก็เฮ็ดเป็นซุ้มทางเข้าคือกันนะครับเนี่ย ซุ้ม นี่ผมเอาต้นเบี้ยบักกะทกรก หมากตะโกรกล่ะครับ กะทกรกมาเฮ็ดให้มันเป็นเคียขึ้นนำมันซุ้มแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามไปเลยครับ เพิ่นกำลังสร้างหลังคา เนื่องจากฝนตกแรงว่าซั่น นอนบ่ได้ว่าซั่น หาแนวกินแก้หนาวกันครับ พอดีผมได้เมนูมาทีมงานแล้วครับ เด้ ผมได้ปอดวัวครับผม ปอดวัวมาต้มยำซดฮ้อนๆครับผม กับฝนตก วันที่ฝนตกนะครับ ปอดวัว 1 กิโลกว่าๆครับผม โอ้ บ่าวหนุ่มก็มาแล้วครับ <laughs> ก็ได้หมวกเท่เลยวะ หมวกแก้หนาว
นะครับ ลกผลิตออก
นี่ครับ แม่บ้านแม่เรือนมาแล้วครับ ผมไปปลุกเอาอยู่ที่นอนครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย น่ารักอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ ผิงไฟแก้หนาวครับผม นี่ครับ วิถีบ่าวไทบ้านครับผม หนาวอีหลี นี่แหละครับ หนุ่มนานอนหนาวก็เป็นจังซี่แหละครับผม เอาเริ่มเลยครับ งัว งัว
โอ้ยครับ โอ้ย อย่าไป ฝนตก สบาย
<laughs> โอ้ ต้นใดหัวต้นใด พวกคุณต้นเลย
เวลาลงมา
ไปกินน้ำมัน เดี๋ยวอยู่ผมกินอยู่ เออ ได้การครับ
โอ้ย โอ้ ตกใจว่าเป็นโอ้เนาะ
โอ้ หนาวหนาวครับผม เหลือครับ เมนูฝนตกแก้หนาวครับผม ปอดวัวครับผม 1 กิโลกว่าๆ ได้การคือเก่าครับ
จังเอาน้ำใส่ดอก
เกือบเต็มหม้อครับผม ได้การคือเก่า ฝนกำลังอ่อนกำลังลงครับผม แต่หนาวมากๆ ครับช่วงนี้
มึงเอาพวกวัดยันจังหวัดนี่
บ่าวภูมิถามหยังเกาะ
ก็กลางพวกไปไอ้หยังแต่ดอก
เอา ก็บอกที่ไหน เซฟ เอฟซีขอลายเซ็น
อันว่าไว้จะเขียนตีนยันออกนี่นะ ว่ากันนะ บ่ต้องไปเคลียร์หรอกนะ ว่าเขามาเฮ็ดใหม่ นี่ว่ากันแต่ แค่นี้บ่ได้กลัว
แต่เก่าเพิ่นออกอีเวนต์ดูบ่ได้นะครับ เพิ่นจนปวดมืออยู่นี่ เพิ่นเซ็น <laughs> แล้วมันใบอยู่ เอฟซีขอลายเซ็น
เนี่ย ทำไม
มันไม่หวาน
บ้า
นี่น้องสารดิ
โอ้ย เบิ่งหม่องมันปลูกเนี่ย น้องสาวนี่
โอ้ เสียบใส่
เอาแม่
ส้มตำครับผม
เอาแม่
แล้วไป โอ้
ไปหยังอยู่นี่
แล้วไปยังไง
ไปหยัง
เอา
หนุ่มนานอนหนาวครับผม
ใส่มาหัวลง มันบิดหัวเข่าอยู่บ่ หัวบิดหัวเข่าได้อยู่บ่
สมครับ ครับ
โอ้ย ได้อีดีเนี่ย
สิตำใส่แบบต้มยำปอดครับผม
ต้นใหญ่ขี้เขียวนี่ก็ได้อยู่วางโลนึง
ให้บ่าวภูมิเพิ่นจีพริกครับผม ได้การเลยเว้ย ครับ ต้มตับต้มปอด <laughs> นี่แหละครับผม
แต่ว่าใหญ่อีเงี้ยนต้มกันแหละ
บ่าวภูมิถืกต้มดูอยู่บ่ครับ
บ่ล่ะ
ต้มตับต้มปอดไหม
บ่ถืกจักเทื่อ
ครับ เราจะจี่เพื่อนี่แหละครับผม น้ำเปลี่ยนสีขึ้นมาทันทีเลยครับผม
โอ้ หนาว
โอ้ย ปวดเหี่ยว
ว่าแล้วอย่ามัดมันบน
เลยจ้ะ นี่ครับ ได้การอีกแล้ว เก็บซิมมาละ
ยกมือไปเลย
โอ้ น้ำ บ่ได้ใส่หยังมากมายครับผม น้ำอยู่ในปอดครับผม มันออกมาเอง โอ้ เปรี้ยวขนาดเลยว่ะ มะขามข้อเดียว อร่อย อร่อย อร่อยมากๆ ครับผม โอ้ เสียดายครับ ฝนยังบ่เซาเลยครับเนี่ย ยังตลอดเลยครับวันนี้ นี่ครับ ผมติดตำบักหุ่งคือเก่าแหละครับ กับต้มหอยขมครับมื้อนี้ นี่เมนูหลักครับผม ขาดบ่ได้ เอ้า อีหยังบาดที่นี่ หนาวติ โอ้ ลูกสาวบ่าวหอยอีกบ่ คือลูกชาย
ไม่
เออ บ่เคี้ยวเลย บ่หย่ำเลยวะ
เกิน
โอ้ย
นี่
<laughs> โอ้ ซาว ซาวใส่เลยครับ อยู่ในกระปุกแหละ
โอ้ย กินเหล้าบ่มึง
เออ เออ
มึงเมาแล้วสิ
ครับ มีหอยขมพร้อมนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ลวกแป๊บเดียว
ปิ้งหมูดำ
ประเภทเรื่องตำบักหุ่งนี่ ยกให้บ่าวพันธุ์ครับผม อร่อยมากๆ คือเก่าแหละครับ อันนี้อยู่ท่อน สี่ท่อนนี่
โอ้ ยังคนหวาน
ใบสีเขียวๆ ก็คือใบกระเทียมนะครับเด้อ อร่อยมากๆ ครับผม ผมผู้ตำแล้วครับ มักอีหลี ใบกระเทียมนี่ โอ้ นี่ครับ ต้มตับต้มปอดสุกแล้วครับ ได้การแล้ว ต้มตับต้มปอดครับผม อื้อหือ เด็ดคั่วหอย
นั่นแหละผมดี หอยที่อยู่ในซอยนู้น
นะครับ มาบัดที่นี่ โอ้ย เก็บเขาไว้ข้างเก็บเต็ม บรรยากาศก็ได้การครับผม มื้อนี้ฝนก็ตกเบิดมื้อ ใครอยู่มีลูกเห็บตกครับ
มาเนี่ย ตาแข็ง
ก็บ่ใจแบบ เอ้า บ่ใจได้เลย
เจ็บใจเหรอ ผมมาไหม เจ็บใจ
เออ
โอ้ มึงแขนเลย
อย่าลืมไปเอาเด้อ หมาตาเขา
เดี๋ยวสิเอาอยู่
ข้างมัก ข้างนึงดำ ข้างนึงอันขาว ขาว ขาวหมดเลยเนาะ
มันพันมันยังใส่เบี้ยเลย
มันว่าพอพัน เป็นสาวขาว ขายาว
ขายาว
พอพัน
ให้กินแม่เจ็บ
คั่วเลยผม
มา มา
มาโลด กินมาเลย ได้การครับ สุดยอดครับผม ได้การ ได้การ
ว่าซั่น หมาเลียล่ะ
หมาเมา
จะพัดสิทธิ์อันสายหัวเนาะ นี่นะครับ เอาแม่ เอาแม่ มาเด้อ คุณยาย
ครับ นี่เอง บ่าวไทบ้านนั่น
หอยหลายๆ ได้อยู่ ให้บ่าวหอยเป็นงมมาเนี่ย
อยู่ไสอยู่
เอาบ้านเขาเดี๋ยวยุ่งไง ยุ่งนะ คำสา
ว่าเงี้ยไป เอาอยู่อย่าง
คำสา
หน้านี่ หน้าอุทัยฝั่งหน้าไปเรียน
เนี่ย
นี่หัวยาง
จนคอยบ้อนไปเลาะหนูเนาะ ขึ้นทั้งต้มเลย นี่มันเดี๋ยวจะ
หมกหอย
หมกหอย มีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว
มันจ้ะ แม่ใส่อยู่นี่ ฝนตกป่ะนี่ ฝนตกป่ะนี่ แก่เนี่ยเจ้าอยู่รถ
เราอยู่แห้งกับอยู่แล้วเด้อ บ้านเขาจะบอกได้ดีครับผม มาฆ่าตับตับตำปอนมึงเนี่ยครับ แซ่บอีหลีครับผม
มันอยู่ของเนี่ย มันเลยใจเนาะ ยามมันหนาวอะ เขาหัวเขาว่าเลยนะ
น้ำมันตรงที่นู่นรถรีบเล็กเล็กแล้วใส่ตอน ทางดี
โอ้ สายร้อนนี่บ่ได้มาง่ายดอกครับ ช่วงนี้ คุณแม่เพิ่นขอร้องอยู่ ห้ามเอาลูกชายไปเมาคือเก่าครับ เพิ่นบ่ให้รับโทรศัพท์เลย บ่ให้ติดต่อจากโลกภายนอกเลยครับช่วงนี้ ปล่อยเพิ่นหลาย
ว่าแล้ว
แต่มื้อนี้เนี่ยสิว่างอยู่ดอก คือฝนตกแบบนี้ กินห่านบ่ ไปกินห่านบ่ กินห่านบ่าวเล็กโคครับผม
ดูเอามันมาหลอนอยู่แล้ว
ไม่
บ่ได้กินหมาทำยายเด็กกินหรอ หมูห่านี่ด้วยแล้ว
หมูหมาเลยแล้ว
ลูกกูเมาอีกแล้ว
สู้ไปกินยังไงก่อนว่าซั่น มันคือมาอัน
โอ้โห
ได้อุ้มเรียกตลอดเนาะ
แม่มันกินปลาปุ๊บอะ มันจะควบมันแบบ จังมันมาเข้ากันไปนี่แม่
หัวบุกก็หายเนาะ มึงเอาตัวลงไปแม่ โอ้ย อยากเต็มแก้วแล้วมันใส่แม่
มา มาเดี๋ยว
ของแท้เอง เมนูของใหญ่
เอา ไฟมันเลยคืออยู่
ต้
มตับ โอ้ย
บอกว่า
ต้มตับต้มปอดเนาะ
โอ้ย แน่ถูกด่าหัวด่าหลาน
ผู้ใดถืกด่าดูแบบเข้าใจดีกว่า
เต้บอกหอยมาเจ็บเลย
มันย่างมันขึ้น
เอ้ย เอา โอ้ย เอาเนี่ยใส่ บ่
ไอ้เนี่ยใส่นี่เอานี่ หัวกูหัวเขาหัวเนี่ยเนาะ
กะเนี่ย ว่ามันก็เสียว่าเส้นเด็ก
ได้เส้นอยู่แต่นี่ว่า
โอ้ย ในที่หลาย ก็ปากกาไว้ตลอด
ข้าราชการที่แปดตัวนี้
เขาเดี๋ยวมาขอแล้ว ผมเอฟซีเซฟไส้ได้ครับ
เออ ลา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  โอ้ ภาพใส่ไว้เมื่อไหร่หัวเดี๋ยวว่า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 
โอ้ย ไปกวนออกมาแล้ว
โอ้ย รอหน้าเพิ่นดินเบิดเบิดอยู่
ก็บ่ได้การเลยว่า
อากาศใส่เลย
โอ้ย อากาศเป็นอย่างนี้
ของง่ายๆ แต่ของเราไม่ได้พาเพิ่นไปเลย
ต้มหอยไว้ใส่
ใส่เกลือกับน้ำปลา ครับ แจ่วขมบ่าวภูมิครับผม
เออ มา
โอ้ย
ติ๊กกระเบียง
เกิน
หัวว่าใส่
ยังติ๊กกระเบียง
โอ้ ได้การ ได้การครับผม
โอ้ย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ ข่อยปาดเลยไปได้ดอก อันนี้คือมาแบบ โอ้ย พุ่นว่ายังมีนั่ง
อ้วนอ้วน
อนุญาตให้อยู่ดอก อันเดียวมาดังไฟเอง
อยู่อันไอ้เขายกคือเปลี่ยนครับ เปลี่ยนแนวอยู่ แล้วก็ไม่ลงหลายๆ อย่าง ต้องแขนซ้ำหยังนี่
ให้ไปอยู่
ต้องแขนเพิ่มอยู่
โอ้ย โอ้ย แก้ว โอ้ย แก้ว
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนแนวเลยว่ามันไถดันบ่ บ่ปาน
เขาตัดหญ้าเด้
บ่ งานก็คือ
เขาตัดหญ้า เขาเลยแก้ว
หญ้า
บ่ขอให้เลย ให้มาให้นั่งเดี๋ยว เอ้ย เหมือนหมูคนเดียว ผู้สงสาร ครับ ผู้เจ็บต่างๆ เลย เดี๋ยวไปวันนี้เห็นผู้สงสารเลย
จิ้มแจ่วครับผม
มึง โอ้ย สงสาร สงสารแก แกมองเขายิ่ง
สงสารดีแล้วอยู่ป่าเนาะ
โอ้ย ป่าเป็นอะไรแล้วเนาะ แกนี่ ทำผมไม่อยู่
โอ้โห ผมนี่
โอ้ ได้การครับผม เมนูบ้านๆ บ่าวพันธุ์คืออิ่มไวแท้ครับ
สิแตกแล้ว
เป่าเองใช่ทุกวันเลย
ครับ
ว่าเขาแม่อยู่นี่
ครับ
นกยี่นกแห้ง อีแห้ง เฮ้ย
เอ้ย หัวเขาตีนะ
เออ นี่ปีกแห้ง กินน้ำขี้เลย กินน้ำสวย ขี้หอยโอเค
กินขี้หอยบ่
กินหัวแล้ว
อึ๊บ
มันคือปลา
นี่ครับ
พอดีเราไปหมด
โอ้ย กลับมาแน่ กินดี จะได้ไม่อยากก่อน
เอาแล้ว มื้อเช้านี่
ไปเลยครับ เด้อ สุดยอด สุดยอด
แล้ว
สุดยอดครับผม เมนูมื้อนี้ ได้การ ได้การ ขอบคุณหลายครับ ติดตามทีมงานบ่าวพันธุ์ครับผม ทีมงานบ่าวไทบ้านนะครับ ทีมบ่าวนุ่ง ครับ เชฟไส้ โอ้โห เดี๋ยว บ่เห็น บ่เห็นกิน ครับ โอ้ย น่ารักจังเลย
กำลังหวัดดีไว้
เฮ้อ เฮาแล้วบัดให้ทางพุ่น เชฟไส้ครับ
กินหมาบ่
เอาไอ้เพื่อน
I love you ว่าซั่นเพิ่นว่า ครับผม เดี๋ยวหาไก่มาย่างอีก บรรยากาศแก้หนาวไปเรื่อยครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม รอติดตามไปเลยครับ เมนูมื้อนี้สุดยอดเลย
ติดตาม ติดตามบ่ได้
ถามบ่าวภูมิว่าบ่เคยกินตับกินปอดว่าซั่น เพิ่งได้กินว่าซั่น เมียบ่เคยด่าว่าซั่น เพิ่นว่า
เบิ่งยามใดมากูบอกยามนั้นเลย
ตับปอดนี่ด่าบ่ได้บ่
มันผิดตับ
<laughs> ผิดตับ โอ้ เบิ่งเลยครับ เบิ่งบรรยากาศฝนตกไปเรื่อยครับผม โอ้ ตกเบิดมื้อเลย
ย่างจ้างออกมือเข้ามา
ครับ ได้หาแนวจ้วดแก้หนาวครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ ดีแล้ว ลูกเห็บไม่ตกครับผม แต่ว่าตกซื่อๆ ฝน